ทำอะไรทำสมาธิ
วันนี้นะคะหนูจะพาทัวร์โบสถ์คำเกิ้มราคา เจ็ดหลัก
อืม
ที่ทางเราสร้างขึ้นมาใหม่ ภายนอกอาจจะดูไม่รู้เรื่องภายในร้อน
กลางคืน
น่ากลัว <laughs> แต่ว่าโบสถ์นี้เราสร้างขึ้นมาใหม่เราใช้ประมาณสามคิวมั้งคะ ใช่ไหมหรือสองคิวไม่รู้ ถ้าสองคิวก็ตกวันละหลักแสน ใช่ไหมคะพี่คุย
ใช่สิครับ
นี่
คุยเรื่องอะไรกัน เป็นไงล่ะ เหนือ
ใช่
อีสาน ไม่ใช่
หนังตลกปะทำหนังตลก